โอเคครับ วันนี้พบกับช่องเซลบอมบายพาสนะครับ เดี๋ยววันนี้บอมพามาดู สี่ ประตูยกสูงนะครับ แต่ง GRS นะครับหล่อๆออกจากศูนย์ครับ คันนี้เป็นรถที่แต่งให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ยังไม่มีเจ้าของนะครับ วันนี้บอมก็ขออนุญาตมาแนะนำตัวรถนะครับเผื่อลูกค้ามีแผนออกรถช่วงนี้ แล้วก็สนใจที่อยากจะรับรถช่วงนี้เลยนะครับโอเค คันนี้นะครับมีการแปลงหน้าเป็นแบบ GRS นะครับ ก็คือหล่อเหมือนตัวท็อปเลยนะครับ พร้อมกับติดนะครับแผ่นเหล็กกันกระแทกนะครับที่ชายกันชนล่างนะครับ ดีไซน์เบ้าไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็ดีไซน์ในส่วนของซุ้มล้อเนี่ยก็จะเป็น หน้า GRS นะครับปี สองพันยี่สิบห้า เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของล้อนะครับ เราก็มีการเปลี่ยนล้อนะครับเป็นลาย จี อาร์ ที ศูนย์หนึ่ง พร้อมกับอัปเกรดยางโตโยนะครับ Open Country นะครับ อาร์ ที แบบนี้เลยนะครับหล่อๆแบบนี้เป็นยางเทพตัวท็อปเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะครับ เราก็มีการเปลี่ยนนะครับบันไดข้างเหล็กนะครับเป็นแบบ GR นะครับแบบคันนี้เลยนะครับ พร้อมกับ wrap สติกเกอร์นะครับลายภูเขานะครับมีอักษรคำว่า Hilux Rugged X นะครับอ่าหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ roll bar เหล็กนะครับเราก็มีการติดตั้งเพิ่มไปให้ลูกค้าด้วยนะครับเป็น roll bar เหล็กทรงปืนนะครับดูแข็งแกร่งดุดันนะครับแล้วก็ใช้งานได้จริงแบบนี้เลยนะครับในส่วนของด้านท้ายนะครับก็มีการเปลี่ยนกันชนหลังเหล็กนะครับเป็นของไลโน่นะครับพร้อมกับห่วงโอเมก้าสองจุดนะครับเก็บอักษรนะครับสีดำนะครับรอบตัวรถนะครับพร้อมกับแผ่นเพจ GR นะครับติดให้หล่อๆแบบนี้ครบเซตเลยนะครับ ตัดภาพมาที่ด้านในนะครับ เดี๋ยวพามาดูด้านในสักเล็กน้อยนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นเบาะหนังทั้งคันเลยนะครับอ่าก็คือมาจากโรงงานเรียบร้อยเลยนะครับ ในส่วนของพวงมาลัยนะครับมี multifunction นะครับแล้วก็มีหนังนะครับหุ้มพวงมาลัยพร้อมกับเล่นตะเข็บด้านในนะครับแล้วก็หน้าจอเป็นหน้าจอ เก้า นิ้วนะครับใหญ่มากๆเลยนะครับ พร้อมกับเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับอ่าฝั่งคนขับเลยนะครับโอเคลูกค้าท่านใดนะครับมีโครงการออกรถ สี่ ประตูนะครับแล้วก็มีแผนออกรถช่วงนี้นะครับบอมก็จะจะแนะนำนะครับคันนี้เลยนะครับ Revo Mid นะครับแต่งให้เรียบร้อยนะครับราคาอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับส่วนอุปกรณ์ accessory นะครับก็อยากให้ลูกค้าทักเข้ามาที่เพจเซลบอมบายพาสนะครับหรือว่าโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า หก ห้า ศูนย์ ห้า เก้า แปด เก้า นะครับเดี๋ยวบอมจะแนะนำนะครับว่ารายละเอียดส่วนไหนนะครับที่ต้องเพิ่มเงินแล้วก็ไม่ต้องเพิ่มเงินนะครับอย่างคันนี้แต่งหล่อออกจากศูนย์นะครับว่างหนึ่งคันนะครับใครพร้อมก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรก็ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับ